บอกกันไปว่าความรักดีๆเนี่ยรอคุณโมอยู่ก็คือคุณเบิร์ตหลายคนเห็นภาพข่าวในหลายสื่อแล้วในการที่พยายามทุ่มเทตามหาอย่างมีความหวังนั่นเองนะคะจากเหตุการณ์นี้หลังอย่างที่บอกไปว่าคนเนี่ยเป็นห่วงคุณแตงโมกันเยอะมากรวมไปถึงคุณเบิร์ตแฟนหนุ่มนอกวงการนะคะที่คุณแตงโมเองก็เพิ่งเปิดตัวว่าคบหาดูใจกันกับหนุ่มมาดเซอร์คนนี้เธอเอ่ยปากชมคุณเบิร์ตตลอดนะว่าคนนี้เข้ามาเติมเต็มและทำให้ความรักครั้งนี้ของเธอเป็นความรักที่ลงตัวแบบสุดๆจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับแตงโมค่ะก็ไม่มีใครคาดคิดนะคะตัวของคุณเบิร์ตแฟนหนุ่มเองก็ได้แสดงความรักความห่วงใยแฟนสาวด้วยการลงเรือไปร่วมค้นหาด้วยตัวเองตลอดทั้งวันตั้งแต่ทราบข่าวการหายตัวไปนะคะซึ่งถ้าหากว่าใครได้ติดตามข่าวก็จะได้เห็นว่ามีโมเมนต์ที่บีบหัวใจอยู่หลายเหตุการณ์เหมือนกัน
ใช่ อืม
แฟนของแตงโมนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นในคลิประหว่างที่แฟนหนุ่มนั่งเรือร่วมค้นหาไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่นะคะ
หน้าตายังไม่ได้นอนยังไม่ได้นอนเลยเด็
ค่ะ
จะเห็นว่าคุณเบิร์ตเองเป็นห่วงแล้วก็สีหน้าสีตากังวลมากๆนะคะจนแบบร้องไห้ออกมาเลย
โอเค เอ้ยเดี๋ยวพี่ช่วยพี่อยู่ด้วย เอ้ยไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้
อืมเก็บไม่ไหวอะเนาะ
ตลอดทางในการที่เฝ้าตามหาคุณแตงโมนะคะ
ค่ะ
เท่านั้นยังไม่พอค่ะยังมีภาพนั่งรออยู่บริเวณริมแม่น้ำตลอดทั้งคืนจนถึงเช้าคุณผู้ชมคุณเบิร์ตเนี่ยรออย่างใจจดใจจ่อไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะพอ
นี่คือแฟนของแตงโมนะฮะ 5-6 โมงเย็น ขึ้นเหรอ
ค่ะ
ภาพเหล่านี้ถูกเอามาแชร์ผ่านทางโซเชียลค่ะชาวเน็ตก็ซาบซึ้งใจกับความรักความทุ่มเทที่แสดงออกมาต่างก็พากันส่งกำลังใจแล้วก็ชื่นชมคุณเบิร์ตนะคะกับความรักดีๆครั้งนี้ที่มีให้กับคุณแตงโมนั่นเองค่ะ
ค่ะ
เชื่อว่าหลายคนเห็นภาพแล้วก็ส่งกำลังใจนะคะแล้วก็หวังว่าจะเกิดปาฏิหาริย์ครั้งนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณเบิร์ต
ของแตงโมนะฮะ หน้าตายังไม่ได้นอนยังไม่ได้นอนเลยเด็
รวมไปถึงครอบครัวของคุณแตงโมแล้วก็ทีมกู้ภัยแล้วก็ทีมทุกหน่วยงานเลย
โอเค เอ้ยเดี๋ยวพี่
ใช่
ที่ระดมสรรพกำลังในการช่วยหาค้นหาคุณแตงโมนั่นเองนะคะ
ช่วยพี่อยู่ด้วย เอ้ยไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้
ขอให้เจอทีเถอะเนาะ
ก็เป็นกำลังใจทุกฝ่ายด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชม
อืม